ชิมเกาลัดกันไหมคะกินกะลาบเกลือ
อืม บอบอบอ
ไม่เอาไงเดี๋ยวกินทีหลัง
บอ บอ
โอเค
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภา มาเด้อมื้อนี้เป็นเมนูลาบครับอาจารย์พิมพ์เอาไว้ใกล้ๆให้เพิ่นเบิ่ง ลาบหมูครับ อยากฮู้ว่าเฮ็ดจังไดกะ ติดตามใน อี พี ก่อนๆนั่นเด้อครับเด้อ เอาเอาไว้เอาไว้ใกล้ๆจังสิได้เห็น
นี่แหละ นี่แหละค่ะ
อันนี้ครับ เป็นเนื้อโคขุนโพนยางคำครับเนื้อโคขุนครับ ใน อีพีล่าสุดเนี่ย
ไม่กิน
เมื่อกี้เนี่ยผมก็รีวิวให้เบิ่งแล้ว เขาส่งเป็นกล่องไซเคอรี่มาพัสดุมา นี่เอา เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งก่อน
ใครจะส่งมาให้ชิมก็ได้นะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้
<laughs> รีวิวเนี่ยครับ
<laughs>
ส่งมาให้เขาส่งมาเนี่ย นี่นะ เนี่ย ใบตองก็มีแค่นี้ครับใบตองบางจิ้วเหมือนที่เขาโฆษณาเลยเห็นไหม
อื ม อืม
เนี่ยเหมือนที่เขาเขารีวิวมายังไงนี่เหมือนตรงปกเนี่ย
ไม่ ไม่เหมือนบางเจ้าเนาะแกะไปเฮอะเหลือข้างใน
ใช่ เขาบอกสินค้าสินค้านี่ตรงปกครับ แล้วก็ ถามว่ามันเปรี้ยวไหมเพราะว่าผมไม่ทานเปรี้ยวเขาบอกทำวันต่อวันเลย
นี่ล่ะ นี่ปลาร้าแม่ปลาร้าสับแม่ทองหล่อนะคะ
แมน นี่ครับ
อร่อยมาก
อี พี ก่อนนั้นผมทานให้ดูแล้วมา มากินลาบหมูน้ำกัน
ของหวานวันนี้เรามีอะไรบ้าง
โอ้มีเกาลัดของเกาหลี
เออมีเกาลัดมี
<laughs> ขนม
ไข่เฮียไข่หงส์
หลายอย่าง ไข่เหี่ยไข่หง มามาเนี่ย ลาบหมูแซ่บๆน้ำกัน โอ้เริ่มบอกว่ามีผักอย่างเนี้ย <laughs> ผักมันหลายผักพอครับ ฝาดมีถั่ว นี่ลิ้นฟ้า ผักแพ้ว แพ้วเพียมตักถึงบ่
ใช้ช้อนกลางปะ
อืม
ถ้าพี่กินอย่างนี้ก็ไม่ใช่ช้อนกลางก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอุ่นเอา
เขือ
มีพริกโดดด้วย
อืมพริกโดดพริกเขียวพริกแดงไม่มึง
พริกขั่ว
แต่ละแน่
เดี๋ยวกินน้ำก่อนเอาน้ำมาค่ะ
หืม
เอาน้ำมาไว้นะ
ผักติ้ว มะเขือ แตง ใบชะพู อันนี้ที่เด็ดเนี่ย อืม สะเดามาเลย เขาว่าเขาวางสั่น เนี่ยเนื้อโคขุน เนื้อโคขุนเป็นสมง่วงครับพี่น้อง เนื้อโคขุนโพนยางคำ
คุณพี่คะ น้ำขวดนี้พี่ กินของน้อง น้องจะวัดปริมาณการกินแต่ละวันหมอให้วัด
อืม อืม
เดี๋ยวน้องเอาอีกพี่คงเอาขวด
อืม ได้ สิบห่อ ร้อยเก้าสิบบาทพี่น้อง รสชาติก็โอเคเลย
วันนี้ตื่นมากินน้ำเป็นลิตรแล้ว
ดีแล้ว
อันนี้ของตุกี
ลืมฝาก อันนี้หมูเนี่ย หมูหมักนี่ก็เป็น สันข้อหมูพี่น้อง หมูทอด
นะอันนี้อร่อยมาก สะเดามาเลย
สะเดามาเลย
นี่ก็อร่อย
สะเดาไหน ผักนี่เราปลูกเองหมดครับ
อู้อันนี้ก็อร่อยค่ะ
ผักแพรวปลูกเองหมดครับ
เมื่อก่อนผักแพรวไม่ค่อยเป็นเลยเอามาไว้ในกระถางน้ำเลยใน
ปลูกเลยวงบ่อ
วงบ่อน้ำเลยเนาะใช่ปะ
อืม ปลูกในวงบ่อต้องเติมน้ำตลอดครับ
เลยโต
หมักน้ำ
อันนั้นด้วยเนาะ อ่าผัก กระเฉด
อืม
ปลูกในวงบ่อ เราไปเห็นของ หนานเทพเนาะ
อืม
เขาปลูกในวง ปลูกในกระถาง กระถางตันมีน้ำขัง
เนื้อโคขุนโพนยางคำ สมงวด
อืมอร่อยพี่ กลิ่นฉุนแบบ
กระเดามาเลย
มันมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์
มาตูมแขก
กินกับลาบ
มาตูมแขก
กินกับลาบนะอร่อย
กระเดามาเลยบักตูมซาอุเอามา <laughs> ไอ้บักตูมบ้านเฮาก็แซ่บเลยยอดบักตูม
อืม กลิ่นคล้ายๆผักแพรว อร่อย กินไม่เป็นแล้วมากินเป็นตอนอยู่ร้านลาบร้อยเอ็ด
แม่น
<laughs>
แต่ก่อนบ่เคยกิน
เขาเอามาให้ลองกินเนาะเราก็เลยไปซื้อมาปลูกเองเลย
อืม <laughs>
<laughs>
ก็ลุยนะ
คุณหมอคุณหมอบอกว่าลุยลุย ลุย ถ้าคุณหมอบอกว่าถ้าจะควบคุมน้ำหนักอ่ะให้เปลี่ยนจากลุย เป็นผักที่มีใบสีเขียวมากขึ้น
อืม
อันนี้ จะบวมน้ำนิดนึง
อืม
แต่ก็ดี อร่อยมีประโยชน์เหมือนกัน จะคุมน้ำหนักได้ดีต้องเป็นผักใบเขียว
อืม
มีคลอโรฟิลสูง กินง่ายเนาะไปร้าน หมูกระทะอะไรเงี้ย
กินง่ายสุกเร็วแค่จิ้มจิ้มลวกๆอ่ะอืม
อร่อย
อืม
อะไรคะ
เอามะเขือ
อืมอันนี้ผักติ้ว
ผักเตือ
ผักติ้วออกหวานหวานฝาดฝาด
อืมสมๆจักหน่อย
ต้องกินใบสองใบสามใบสี่อร่อย ถ้ากินยอดมันเลยฝาดนะ
นั่น นี่เปรี้ยวๆมันๆนะ
อืมอืม
เนื้อโคขุน สมงัว
พี่ พี่อยากกินอะไรก็ต้องปลูกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่อยากกินอะไรพี่เวลากลับบ้านแม่อะไม่มีอ่ะพี่ก็ต้องเอาไปปลูกไว้แล้วต้องหาบ่อวงให้เขาด้วย เพราะไม่งั้นอ่ะมันก็จะไม่มี
อืม
ถ้าเรากินถ้าเราไปอยู่แบบหลายวันเงี้ย เนาะ ดีไหม อืม กินให้ระวัง เช็คดู รู้สึกว่า พริกน้อยต้องกินกับพริกโดด
อืม ก็หั่นใส่ในเลย แต่ว่าย่านมัน <laughs> ใส่หลายกับเดี๋ยวสิกินมันสิเผ็ด
เผ็ดมากเดี๋ยวจะท้องเสีย
อืม
หมดแล้วค่ะอันเนี้ย
โอ้ยหลาย อืม
ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเด็ดบ่อยๆนะ
นั่นพวกนี้ต้องเด็ดกัน ถ้าบ่เด็ดมันก็ใบสิแก่สิมันไปเลย
อืม อืมอันนี้
ต้องตัด
เนี่ยหนูชอบยอดอย่างเงี้ย อร่อย
อืม
อย่างนี้มันเริ่มแก่แล้ว
แม่น
คุณพี่ชอบกินมะเขือเหรอคะ
อืม
หนูไม่ชอบไส้มันไส้มันจะออกขื่นๆหรืออะไรเงี้ย หนูก็เลยกินเฉพาะเปลือก
อืม
แต่มะเขืออย่างเงี้ยอร่อยสุดละ
เราจินดานะครับบอก
ไส้ก็กินได้
อืม แต่อย่าแก่มากก็ไม่ดีนะ
อืม
ไส้มันจะแตกมันไส้มันสวะเขาบอก
มะเขือกรอบอันเล็กๆก็อร่อย
เครือเปราะ
อืม อะไรนะมะเขือไข่เต่าเหรอ
อืม มะเขือในบ้านเขาปลูกบ่ได้หรอกเพราะว่า เขาบ่ได้ใส่ยา มะเขือนี่แมงมันได้มักขนาดนี้เจาะเข้าไป
ที่ปลูกไม่ได้เพราะว่าบ้านเราอะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงค่ะ
ใช่
ทีนี้รอบบ้านเราอะพื้นที่รอบบ้านเราอะเขาใช้ยาหมดเลย
อืมมันก็เลยโหมาอยู่บ้านเราครับ
มันขนมาหมดเลยตามต้นมะม่วงมะม่วงนะคะ
แมน ครับ
หนอนให้เต็มไปหมดเลย เราต้องวิธีการของเราก็คือตัดกิ่งเนาะ ตัดกิ่งบ่อยๆแล้วก็ ใช้ชีวภาพบ้าง
อืม
แต่ว่า มันก็ยัง เยอะอยู่ดีเนี่ยถ้าต้นน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างแม้กระทั่งมะเขือขึ้นมันก็กิน
ไม่ได้มันเจาะหมด
มันมามันมาจากต้นมะม่วงค่ะตัวเดียวกันเลย หนอนม้วนใบไหม
อืม
มันม้วนใบ
ใช่ นั่นแหละ <laughs> อืม หมูเนี่ยทอด
พอได้ลาบแล้ว
จืดหมดอย่างอื่นใช่ไหม
ทอด มันทอดไม่ค่อยอยาก
อิ่มเขาเด้ เมื่อสิเว่าเรื่องไงเกาลัดให้ฟังพี่น้อง <laughs> เมื่อวานไปซื้อ
หน้าสี่
ถามเขา แต่บ่แม่นบ่แม่นคนไทยขายดอกน่าจะเป็นพม่า พนักงานขายอ่ะเขาจัดเป็นบูธเนาะ
อืมเกาลัดของไทยไหม
น้องๆ เกาลัดเนี่ยบ้านเฮามีขายบ่มีปลูกบ่ปลูกได้
แล้วตอนแรก
ปลูก
ตอนแรกถามก่อนเอามาจากไหน
ถามว่าปลูกที่ไหนบ้างอืมญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นกับจีนมาสองที่
จีน จีน
บ้านเราปลูกได้ไหม
บ้านเฮาปลูกได้บ่ได้
ที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน เยาวราช เกาลัดในปลูกอยู่เยาวราชในบ้านเฮา แล้วแล้ววิธีการบีการ เนี่ยเฮาบีบนี่ครับ มันจะดังเปาะเลยมา
นี่ไงเขาก็ไม่ได้โกหกเราอะค่ะเพราะว่า
เกาลัดปลูกที่เยาวราช
เป็นเกาลัดเยาวราชจริงๆ
เกาลัดเยาวราชปลูกที่ไหนเยาวราช
เยาวราช นี่ไง ความเป็นมาของเกาลัดภาษาจีนเรียกว่า เรียกกล้วย
อืม
เรียก กล้วย ไต่เรียกหรือปังเรียก
อืม อืม เกาลัดนะ
ใช่ค่ะ เกาลัดมีฤทธิ์อุ่นรสหวานสรรพคุณบำรุงร่างกายไตกล้ามเนื้อม้ามกระเพาะอาหารบำรุงลมแก้ร่างกายอ่อนแอแก้ไอละลายเสมหะแก้อาเจียนอู้ดีมากเลย
อืม อืม เออเอาอีกจักเม็ดจัง
เยอะทุกอย่างคลื่นไส้ห้ามท้องเดินช่วยไหลเวียนเลือด
โอเค อ่า
เลือดกำเดาไหลแก้วัณโรคที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอโตแก้อาเจียนเป็นเลือด
อืม
โอ้เขาให้เก็บใน ไมโครเวฟค่ะ อุ่นด้วยไมโครเวฟ
อืม
สามสิบวินาทีสองครั้ง หรือ มาทอด ในน้ำมันก็ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องปรับอุณหภูมิให้ต่ำสุดเขาบอกใช่ไหม
อืม อืม
ความร้อนต่ำสุดอันนี้เมื่อเช้าอุ่น ใช้ หมุนเมนูไปตรงเบเกอรี่อะค่ะ
อืมอืม
ร้อยหกสิบองศา เราไม่รู้นะอบไปสามนาทีมันก็เลยโป่งเลยเหมือนกับว่าเนื้อหดตัวลง แพงเนาะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกับ อิ่มแล้วเมนูห้องหมูนี่ก็จะเป็นลาบหมูครับ ลาบหมูอ่ะทอด สันข้อหมูครับ แล้วก็ สมงัวโพนยางคำ ครับแซ่บๆครับผักหลายๆอย่างกับมีเกาลัดมีขนม นะมื้อนี้ก็ ฝากขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้การติดตามกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ปิ้งๆ เมื่ออาจารย์เพ่มเพิ่นปอกให้เบิ่งแล้วก็ เปิด ไว้เล็กเลยครับเปิดไปซักผ้าไปรีดผ้าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ฟังเสียงเบิ่งกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องอธิภัทร นนทะภา แล้วก็อีกหนึ่งช่องช่องพิมพ์ระดาสามหกห้าครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน พี่น้องที่ติดตามเบิ่งก็ขอให้ เดินทางไกลๆก็ขอให้ปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยรวยรวยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์พิมพ์ปิดให้แน่